วันนี้เป็นวันที่บริษัท Microsoft จะมีอายุครบ 50 ปีนะครับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันก่อตั้งบริษัท Bill Gates ก็เลยนำเอา source code ของโปรแกรม Altair Basic นะครับที่เขาเขียนเป็นโปรแกรมแรก ขึ้นมาโชว์ให้คนอื่นได้เห็น ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่อง ขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ 4 เมษายนครับ ปี 1975 อันนี้ไม่ใช่วันนี้ในอดีตนะครับ ไม่ใช่เทคโนโลยีในอดีตด้วย <laughs> นะฮะ เอ๊ะทำไมเราลืมข้ามเรื่องนี้ไปได้ก็ไม่รู้ 4 เมษายน 1975 Microsoft ครับ ก่อตั้งในวันนี้ นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือ 50 ปีครบรอบพอดี เนื่องในวันครบรอบนะครับ ผู้ก่อตั้งอย่างคุณ Bill Gates เนี่ยก็นำเอา source code ของโปรแกรมที่ชื่อว่า Altair Basic เป็นซอฟต์แวร์ตัวแรกของ Microsoft นะครับ เอามาเผยแพร่ต่อสาธารณะนะครับ นี่เป็น source code ยาวๆ กระดาษหลายแผ่นแบบนี้เลย Bill Gates ยังเล่าเรื่องตอนที่เขาสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมาให้กับนักข่าวฟังด้วยนะครับ เขาบอกว่าเขากับคู่หูของเขานะครับในสมัยที่เรียนอยู่นะครับ ก็คือพอล อัลเลนนั่นเอง ซึ่งคุณพอล อัลเลนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2018 นะครับ เขาบอกว่าเขาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ ที่ชื่อรุ่น PDP-10 ของบริษัท DEC ซึ่งเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่วางไว้ใช้งานอยู่ในห้องแลบคอมพิวเตอร์ของมหาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ เขาฝึกสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์จากเครื่องนี้นะครับ จนกระทั่งถึงปี 1975 เนี่ยบริษัท MITS นะครับได้ออกเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์นะครับที่ชื่อว่า Altair 8800 นะฮะ ถ้าใครฟังประวัติของ Bill Gates เนี่ยคุณก็จะจำได้ว่า Bill Gates เขาเรียนอยู่ฮาร์วาร์ดแล้วเขาก็ไปซื้อหนังสือ Popular Electronics ขึ้นมานะครับ แล้วหน้าปกเนี่ยก็คือ Altair 8800 พอเขาเห็นปุ๊บเขาแบบฮ่า นี่แหละคือเครื่องคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ที่มันมีขนาดเล็ก และเราจะต้องเป็นคนเขียนซอฟต์แวร์ให้กับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ นี่พากย์ยังกับเสียงในหนังเรื่องอะไรนะ Pirate of Silicon Valley <laughs> นะเอาผมไปพากย์เป็น Bill Gates นะรับรองเหมือนเป๊ะนะฮะ ซึ่งพอเห็นหน้าปกนี้ปุ๊บเขาก็รีบหาทางติดต่อนะฮะบริษัท MITS ที่เป็นเจ้าของเครื่อง Altair 8800 ทันทีนะฮะติดต่อไปก็ไปเจอคุณเอ็ดโรเบิร์ตครับ ผู้ก่อตั้งบริษัท MITS นะครับบอกว่าผมมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งครับที่เหมาะกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณมากๆเลย มันสามารถทำงานได้บนชิป Intel 8008 ตัวเดียวกับที่คุณใช้อยู่ในเครื่อง Altair นี้เลยนะฮะคุณเอ็ดโรเบิร์ตก็บอกว่าโอ้น่าสนใจมากเลยนะทำไมพ่อหนุ่มถึงไม่เอาซอฟต์แวร์ตัวนั้นมาให้ฉันดูล่ะนะพอวางหูจากตู้โทรศัพท์นะครับวางหูลงไปกลกเสร็จปุ๊บนะฮะพออันเล่นหันมาตีมือเลย จะบ้าเหรอ Bill Gates แกไปบอกเขาได้ยังไงว่าเรามีซอฟต์แวร์เรายังไม่มีซอฟต์แวร์เลยสักตัวนี่นะ พูดแล้วเหมือนภาคการ์ตูนอยู่เลย <laughs> นะฮะ Bill Gates บอกก็ไม่มีไง แต่เราอยากจะขายเขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบสร้างซอฟต์แวร์นะครับว่าแล้ว Bill Gates กับพออัลเลนนะครับจึงต้องรีบสร้างซอฟต์แวร์เลยใช้เครื่องนั้นแหละ PDP-10 นะครับในห้องแลบของมหาลัยฮาร์วาร์ดนะครับเพราะว่าไม่มีเครื่อง Altair จริงๆนะฮะ Bill Gates เนี่ยแบ่งหน้าที่นะครับตัวเขาเองเนี่ยจะสร้างโค้ดหลักของโปรแกรมนะครับแล้วก็ไปตามเพื่อนมาอีกคนครับชื่อคุณมอนเต้ดาวิดอฟนะฮะซึ่งตอนหลังเนี่ยคุณมอนเต้นี่ก็คือพนักงานเบอร์ 2 ของ Microsoft เลยนะครับคือเป็นเจ้าหน้าที่อันดับ 2 ของ Microsoft เลยรองจาก Bill Gates เลย ก็คุณดาวิดอฟเนี่ยก็จะสร้างโค้ดส่วนที่เป็นแพ็กเกจคณิตศาสตร์นะครับแล้วพอเล่นก็ช่วยทำงานทั้ง 3 คน เร่งเขียนซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนอยู่ในมหาลัยนะครับเป็นเวลาถึง 2 เดือน นะฮะ เพื่อให้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยสามารถนำเอาไปโชว์ได้นะฮะเอ็ดโรเบิร์ตก็แบบไอ้สองคนนั้นมันหายไปไหนตั้ง2 เดือนมันบอกจะเอาซอฟต์แวร์มาให้ดูไม่เห็นมาสักทีผ่านไป2 เดือนก็เอามาให้โชว์ให้ดูครับเอ็ดโรเบิร์ตดีใจเลยแบบโอ้โห ซอฟต์แวร์ของนายเนี่ยมัน work มากเลยมันเหมาะกับเครื่องนี้มากโอเค เราจะซื้อ license ของซอฟต์แวร์ตัวนี้ใส่เข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราทุกๆเครื่องเลยที่ขายไปนี่ Bill Gates ก็ดีใจเลยนะฮะซึ่งอันเนี้ยผมแย้งนิดหนึ่งไม่รู้ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ คือในหนัง Pirate of Silicon Valley เนี่ยนะฮะ Bill Gates เนี่ยบอกกับเอ็ดโรเบิร์ตว่าฉันจะไม่ขายขาด ฉันจะไม่ขายขาดแต่ฉันจะขอเก็บค่าลิขสิทธิ์ เป็นเครื่องเครื่องเป็นจำนวนเครื่อง ผมนึกก่อนจริงไหมนะ เอ๊ะหรือว่าจะจริง น่าจะเก็บแบบ $3 ต่อเครื่องมั้งนะ แนวคิดเนี่ยที่คล้ายๆกับ Windows ที่ หรือว่า MS-DOS เนี่ยที่ Bill Gates ไปคิดกับ IBM น่าจะมาจากอันนี้เป็นอันแรกคือเขาหวังว่า เผื่อเครื่อง Altair ขายดีใช่ไหม เราก็จะได้เงินเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยขอเป็นส่วนแบ่งแทนคือคิดราคาไม่แพงได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็คิดเป็นต่อเครื่องไปหลังจากตกลงกันเสร็จเรียบร้อย Bill Gates กับพอล อัลเลนก็กลับมาที่ฮาร์วาร์ดนะครับเมืองที่เขาอยู่แล้วก็ตัดสินใจเปิดบริษัทเลยบอกว่าเราต้องเปิดบริษัทแล้วเรามีงานมีการทำแล้วเรากำลังจะได้เงินแล้วเปิดบริษัทขึ้นมาครับในวันที่ 4 เมษายน 1975 นั่นก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Micro ขีด Soft แล้วหลังจากนั้นค่อยมาเอาคำว่าขีดออกนะครับค่อยมาเอาไอ้ตัว hyphen ขีดออกนะฮะเป็น Microsoft เต็มๆผ่านมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ50 ปีวันนี้พอดิบพอดีเลย